สวัสดีนะครับ เปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะครับ กับทริปโตเกียวรอบนี้นะ เป็น basic โตเกียวเลย วันนี้ตรงกับวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ อุณหภูมิวันนี้ประมาณ 17 นะครับ สูงสุด แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยประมาณ 9 องศา เย็นๆ สบายๆ ไม่ได้หนาวถึงขั้นทรมานนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 2 ของการเที่ยวแล้วนะครับ เรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานและตอนเย็นๆ แผนของวันนี้จะเป็น shopping day นะครับ ย่านตึกม่วง แล้วก็ย่าน Ginza เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ Ginza เขาปิดถนนให้เราเดินช้อปปิ้งได้สะดวกสะดวกนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงก่อนจะตามไปเที่ยวตึกม่วงกับ Ginza เนี่ย ผมย้อนกลับไปให้ดูว่าตั้งแต่เมื่อวานที่เราบินด้วย ANA มาเนี่ยจนถึงตอนนี้ทำอะไรกันมาบ้างนะครับ ไปครับย้อนกลับไปดูแล้วก็เดี๋ยวตามไปเที่ยวตึกม่วงกับ Ginza กันครับวันนี้
สำหรับสายการบินในรอบนี้เราเลือกเป็นสายการบิน ANA นะครับ ANA เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นสายการบิน Full Service แหละครับเพื่อนๆ แล้วก็มันอยู่ใน Star Alliance Star Alliance เนี่ยก็คือสายการบินกรุ๊ปเดียวกับการบินไทยนั่นแหละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังสะสมไมล์ของการบินไทยนะก็ยังสามารถสะสมได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน row ของ ANA เนี่ยเช็คอินที่ row L นะครับสุวรรณภูมิ row L รหัส flight ผมบอกตรงนี้เลยแล้วกันเนาะรหัส flight NH806 บินออกจากสุวรรณภูมิอ่ะ7:10นะครับแล้วก็ไปถึงที่นู่นอ่ะประมาณสัก 15นาฬิกา5นาทีนะครับข้อดีที่ผมชอบแล้วก็มันเป็นข้อดีที่ต่างจากการบินไทยนะครับก็คือว่าก่อนเสิร์ฟอาหารน่ะเขาจะเอาเมนูหน้าตาแบบเนี้ยมาให้เราดูก่อน เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเมนูไหน ไม่ต้องมาคอยลุ้นนะว่าหน้าตาอาหารมันจะออกมาเป็นยังไง ทีนี้ถ่ายหน้าตาอาหารกันมาบ้างนะครับเราเลือกเป็นเซตหมูนะครับส่วนอีกเซตหนึ่งที่ผมเลือกมาเนี่ยผมเลือกล่วงหน้ามานะครับซึ่งการเลือกล่วงหน้าฟรีนะก็คือเซตซีฟู้ดนะครับเราจะได้เป็นสเต็กแซลมอนแล้วก็ของว่างเนี่ยก็จะเป็นแซนด์วิชแซลมอนด้วย ส่วนที่ชอบอีกอย่างนึงก็คือช้อนส้อมครับเพื่อนๆมันเป็นช้อนเหล็กแบบช้อนเหล็กจริงๆเลยส่วนตัวคิดว่าทานกับช้อนเหล็กเนี่ยมันทานได้แบบสะดวกกว่าอร่อยกว่าจริงๆ ส่วน flight time เนี่ยก็ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับเราก็มา landing ลงกันที่สนามบินนาริตะนะครับรอบนี้คิวตมค่อนข้างจะยาวนะครับเพื่อนๆรอบนี้ผมไปเพื่อนๆอย่าจัดคิววันแรกอย่าจัดตารางวันแรกนานมากนะครับพอออกจากตมมาด้านหลังก็จะเป็นจุดขึ้นรถบัสเข้าเมืองนะครับแต่ว่าในรอบนี้ผมเลือกวิธีเข้าเมืองโตเกียวด้วยการนั่งรถไฟ Keisei นะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆจะลองดูป้ายก็ได้นะว่ามันเป็นรถไฟที่แบบเป็นป้าย train แหละไม่ว่าจะเป็นสาย JR หรือว่าเป็นสาย Keisei เนี่ยเพื่อนๆเดินตามป้ายเดียวกันไปได้เลย จุดขึ้นรถไฟทั้งสองสายเนี่ยมันอยู่ติดกันนะครับ ส่วนเรื่องการจองตั๋ว Keisei เนี่ยผมจองล่วงหน้ามาจาก Klook แล้วนะครับ การจองผ่าน Klook เนี่ยจะเป็นการซื้อ voucher เท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้เป็นการออกตั๋วจริงๆ ยังไม่มีการระบุเวลาขึ้น เพื่อนๆต้องเอา voucher ที่ได้มาเนี่ยมาแลกตั๋วจริงที่สถานีก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ช่องของผมเนี่ยเป็น partner กับ Klook ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆจะจองตั๋วจองที่พักจองโค้ดต่างๆเนี่ยอย่าลืมไปกรอกส่วนลดกันนะครับ
ตอนนี้ผมได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแลกตั๋วมาทริปนี้เรามา 10 คนเนอะบริเวณที่แลกตั๋วนะครับ เอา QR code ที่ได้จาก Klook Application นะครับ ไม่ต้องปริ้นกระดาษมานะ เอาเปิดจากมือถือได้เลย แล้วก็เข้าไปได้ที่ Skyliner Keisei Information Center นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ แลกตั๋ว Skyliner จาก Klook ได้ที่นี่เลย แล้วก็ไม่ได้ใช้พาสปอร์ตนะครับ เอาแต่ QR code ก็พอ บริเวณที่เป็น Keisei Ticket Counter ตรงนี้แลกตั๋วไม่ได้นะครับ ถ้าซื้อผ่าน Travel Agency Klook หรืออะไรมาต้องไปแลกที่ Information นะ ตรงนี้เขาจะเป็นจุดจำหน่ายนะครับ ผมมาเสียเวลาต่อแถวไปเพื่อนๆถ้ามาก็อย่าเสียเวลาต่อแถวตรงนี้
พอแลกตั๋วกันเสร็จได้ตั๋วแจกจ่ายให้กับสมาชิกก็เดินเข้า gate กันครับ ตั๋วที่ได้มาเนี่ยสมัยนี้มันจะเป็นตั๋วแล้วนะเพื่อนๆมันจะไม่ใช่แบบพาที่ต้องเอาไว้แบบแสดงให้กับเจ้าหน้าที่นะคำว่าตั๋วนั้นก็คือจะได้เป็นกระดาษเล็กๆเสียบเข้าไปที่ gate เสียบเข้าไปที่ประตูแล้วก็เปิดเข้าไปได้เลยนะครับส่วนหน้าตาตั๋วเนี่ยรายละเอียดเป็นแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆมาถึงปุ๊บแล้วดูรายละเอียดไม่ออกเป็นยังไงก็แคปหน้าจอนี้ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบนะครับพยายามจะย้ำเพื่อนๆทุกครั้งนะว่าถ้าเกิดเดินทางพร้อมกระเป๋าเดินทางเนี่ยอยากจะให้มาก่อนเวลาเยอะๆนะครับเพราะว่าอย่าง Keisei Skyliner เนี่ยคนเดินทางพร้อมกระเป๋าเดินทางเนี่ยเยอะทุกคนนะครับมีกระเป๋าเดินทางกันทุกคนเพื่อนๆลองดูรูปคิวกระเป๋าเดินทางนี่ดิเพียบเลยนะครับแล้วก็ช่องเก็บของช่องเก็บกระเป๋าเนี่ยแต่ละโบกี้เนี่ยมันมีจำนวนเท่านี้เองเพื่อนๆถ้าเต็มเนี่ยก็ต้องลากไปไว้ที่ที่นั่งตัวเองมันจะนั่งไม่สะดวกเอานะครับบรรยากาศในรถไฟเนี่ยนั่งสบายนะครับคล้ายกับนั่งเครื่องบินเลยนะ40กว่านาทีเนี่ยก็ไปถึงปลายทางที่สถานี Ueno แล้วครับซึ่งรอบนี้เราเลือกพักกันที่โรงแรม APA Hotel นะครับรหัส APA สาขา 368 นะอยู่ในตลาด Ueno เลยครับสะดวกจริงๆแต่พวก room tour หรือว่าอาหารเช้าของโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวผมรวบไว้ให้ตอนท้ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูดินเนอร์มื้อแรกเมื่อไปถึงญี่ปุ่นนะครับอยู่ในตลาด Ueno แหละเป็นเนื้อย่างยากินิคุนะเราสายเนื้อนะครับชื่อร้านว่า Bouya นะร้านนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่คนไทยนะครับเพราะว่าตอนไปเนี่ยผมเจอเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยเนี่ยอยู่เยอะเลยนะครับแล้วก็การันตีคิวยาวทุกครั้งที่เดินผ่านเลยพอดีมันอยู่ติดกับโรงแรม APA ที่ผมพักเลยแหละเดินผ่านทุกวันก็คิวยาวทุกวันร้านนี้รับจองคิวล่วงหน้านะไม่ต้องมาต่อแถวนะครับจองคิวผ่าน Google Map ได้เลยนะสะดวกแล้วก็ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมในการจองด้วยแนะนำเพื่อนๆน่ะจองเวลากันมาก่อนนะไม่ต้องมาต่อแถวนานๆส่วน footage ชุดนี้ผมขอปล่อยไหลยาวๆบรรยายบรรยากาศร้านนี้เลยละกันนะครับแต่ขอ spoil กันก่อนเลยนะร้านนี้ผมชอบนะครับในทริปนี้ผมกับจ๋าเนี่ยไปทานร้านนี้กันถึง2รอบเลยมีรอบที่มาซ้ำอร่อยจริงๆนะเพื่อนๆชื่อร้านว่า Bouya หรือว่าโบย่านะครับส่วนรายอาหารเมนูเนี่ยจะมีแบบ2อย่างนะอย่างแรกก็คือ à la carte สั่งแยกเป็นจานๆในส่วนที่เราชอบทานนะครับหรือว่าจะออเดอร์มาเป็นแบบเซตเลยก็ได้นะเขาก็จะมีจัดเซตไว้ให้นะครับและวิธีการสั่งอาหารเนี่ยก็สแกนผ่านมือถือได้เลยนะจะมี QR แต่ละตัวให้กดนะครับสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวมากเลยส่วนคุณภาพของอาหารของเนื้อวัวในแต่ละจานเนี่ยน่ากินไหมนุ่มไหมให้วิดีโอเนี่ยบรรยายตัวเองได้เลยนะผมก็ได้ไปหาข้อมูลของร้านนี้มาเล่าประกอบกับการที่เพื่อนๆเนี่ยจะรับชมคลิปนะครับเขาว่ากันว่าร้านนี้เป็นร้านที่เด็ดเลยแหละโดยที่ทีเด็ดของเขาเนี่ยคือการประมูลเนื้อวัววากิวแบบ A5 เนี่ยมาทั้งตัวเลยนะครับมันก็แปลว่าเราเนี่ยจะได้กินชิ้นส่วนที่หายากของวากิวในราคาที่เอื้อมถึงเรียกได้ว่า คุณภาพเทพแล้วก็ราคาเป็นมิตรนะครับ อันนี้ก็ไปค้นหาข้อมูลจากใน Google มาบรรยายให้เพื่อนๆสำหรับร้าน Bouya นะครับ ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเท่าที่ไปทานมานะครับ มันก็จะมีส่วนทั้งที่แบบนุ่มละลายไปเลย อร่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับส่วนที่แบบต้องเคี้ยวบ้างนะ มีรสชาติเนื้อแบบเจ้มจนเจ้มจนนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับเนื้อญี่ปุ่นแล้วเนี่ยยังไงเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยผมรับรองอร่อยกว่าที่ไทยแน่ๆครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเมื่อเทียบกันที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยผมไปเทียบกับเนื้อที่ผมไปทานที่โซนฮิดะทาคายาม่าเนี่ยร้านนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะยังต้องยอมที่ฮิดะทาคายาม่าว่ายังเป็นแบบ number one ของผมอยู่ ส่วนน้ำราดน้ำหมักของร้านเนี้ยส่วนตัวผมคิดว่ามันจะติดหวานมานิดๆนะครับ เดี๋ยวยังไงมื้อเย็นก็คงจะสุดที่ประมาณนี้นะ เราก็คงจะเข้าห้องพักนอนกันละเดี๋ยวตัดภาพไปวันรุ่งขึ้นตามที่เราเปิดคลิปตอนแรกนะ ไปช้อปปิ้งตึกม่วงกันต่อครับ Takeya นะครับหรือว่าที่คนไทยเราเรียกติดปากกันมานะครับว่าตึกม่วงมันน่าจะเป็นเพราะว่าในสมัยก่อนตึกเนี้ยมันเป็นตึกช้อปปิ้งที่ด้านนอกเขาทาเป็นสีม่วงทั้งตึกแหละเลยเรียกติดกันมาว่าเป็นตึกม่วงนะครับแต่ตอนนี้เขา renovate ใหม่หมดแล้วแหละมันก็ยังมีความเป็นม่วงอยู่บ้างนะครับที่นี่หลักๆจะมีหลายอาคารอยู่นะครับแต่อาคารหลักๆที่คนไทยหรือนักท่องเที่ยวน่าจะมาเนี่ยก็น่าจะเป็น Takeya ตึกหนึ่งนะเพราะว่าเป็นของกินของใช้ซูเปอร์มาร์เก็ตเครื่องใช้ผลิตภัณฑ์ยาเครื่องสำอางต่างๆก็อยู่ในตึกนี้เดี๋ยว footage ชุดนี้ผมพาเดินเที่ยวตึกม่วงกันเลยนะครับแนะนำ Takeya นะถ้าเพื่อนๆจะมาเนี่ยให้หากดคูปองกันมาก่อนนะครับคูปองส่วนลดเนี่ยมีอยู่เยอะเลยนะเพื่อนๆสามารถหาได้ตามเพจทั่วๆไปเลยครับมีเยอะมากๆจริงๆนะบริเวณนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งของ Takeya ตึกหนึ่งนะครับบอกตรงๆเลยนะชั้นนี้ขายของกินของฝากอะไรที่เป็นของเด็ดของชื่อดังเนี่ยชั้นนี้รวมไว้ครบเลยนะครับถ่ายรูปมาให้รวมๆแบบนี้นะที่นี่ชาเขียวเยอะด้วยนะครับไอชาเขียวที่ว่ากันว่าที่ญี่ปุ่น limit การขายหายากผมเห็นที่ Takeya ตึกม่วงเนี่ยเพียบเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยไม่ชำนาญเรื่องชาเขียวสักเท่าไหร่หลังจากนั้นพาลงไปเดินชั้นใต้ดินกันบ้างนะครับชั้นใต้ดินเนี้ยจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแหละครับเพื่อนๆใครที่เป็นสายเดินซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศเนี่ยแล้วพักย่าน Ueno เหมือนเราเนี่ยน่าจะชอบนะครับก็แนะนำนะและอีกอย่างเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเดินเพลินจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆก็แนะนำนะมาตึกม่วงเนี่ยได้ทั้งซื้อของแล้วก็ได้ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยแหละซึ่งโดยรวมๆแล้วเนี่ยตึกนี้มี4ชั้นนะครับรอบนี้เราเดินที่ชั้น1ชั้น2ชั้น3แล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินแต่เดี๋ยวยังไงการขึ้นไปทำ tax free ก็ต้องขึ้นไปชำระที่ชั้น3อยู่แล้วนะหลุดจากชั้นใต้ดินพาขึ้นมาเดินที่ชั้น2แล้วก็ชั้น3กันต่อเลยแล้วกันนะครับ footage ชุดนี้เป็นชั้น2นะชั้น2เนี่ยก็จะขายสินค้าในบ้านนะครับสินค้าในบ้านก็แบบแชมพูสบู่สเปรย์ยาสระผมยาย้อมผมต่างๆเรียกได้ว่าของใช้ในบ้านเนี่ยมีทั้งหมดแหละครับบางอย่างก็ซื้อได้บางอย่างก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะเอากลับประเทศเรายังไงนะทีนี้พาขึ้นไปชั้น3กันบ้างนะครับชั้น3คืออะไรชั้น3ก็คือพวกยาต่างๆวิตามินต่่างๆ เครื่องสำอางแบรนด์เนมอะไรที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 3 นะครับรวมจนถึง Tax Free Counter ด้วยนะ คิดเงินในระบบ Tax Free Counter เนี่ยก็จะอยู่ที่ชั้น 3 แหละที่นี่เป็นระบบ Tax Free นะครับ Tax Free ก็คือชำระเงินแล้วก็ลดราคาไปในนั้นเลย ไม่ต้องไปขอเงินคืนหลังจากนั้นนะครับส่วนผมที่แนะนำไปตอนแรกเนะผมแนะนำให้เพื่อนๆเก็บคูปองมาใช่ไหมครับแต่ณวันที่ผมไปเนี่ยผมชำระด้วยบัตร JCB นะครับไม่ได้ใช้คูปองเลยเพราะว่ามันใช้คูปองคู่กับบัตรเครดิตส่วนลดไม่ได้ การใช้ JCB ณวันที่ผมไปเนี่ยมันได้ส่วนลดเนี่ยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเยอะกว่าคูปองเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าถ้าใครมีบัตร JCB เนี่ยใช้ JCB ดีกว่า แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าโปรโมชั่น JCB กับตึกม่วง Takeya เนี่ยมันจะยาวนานขนาดไหนนะครับซึ่งสภาพสมาชิกในทริปนี้ของผมที่ผมพาไปนะช็อปเยอะไม่เยอะคิดดูเพื่อนๆหิ้วกันแบบคนละ2ไม้2มือนะครับไปไหนไม่ได้เลยนะต้องเอาของไปเก็บที่โรงแรมกันก่อนก่อนที่จะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ
เพราะว่าจากตึกม่วงเนี่ย Takeya เนี่ยครับมันมี 3 ตึกนะสมาชิกในแก๊งเราเนี่ยจบแค่ตึก 1 เองนะครับหายไปเกือบเกือบ2ชั่วโมงกว่าได้นะครับแล้วก็ถือกันมาคนละถุงใหญ่ๆเลยก็เลยเอาของเนี่ยขึ้นไปเก็บที่ห้องพักกันวันนี้เป็นวัน shopping day นะแค่ครึ่งวันก็ได้ของกันเยอะแล้วครับตึก Takeya เนี่ยครับหรือว่าตึกม่วงที่คนไทยเรียกกันนั้นพี่ๆทุกคนก็น่าจะเห็นรีวิวจากช่องอื่นกันมาบ้างแล้วนะครับเชื่อไหมส่วนตัวผมมาครั้งแรกเลยยังไม่เคยมาตึกม่วงตึก Takeya เลยนะครับรอบนี้เป็นครั้งแรก feeling ดีนะครับ feeling ดีก็คือไม่ได้หนาแน่นเท่ากับดองกิโฮเต้เดินง่ายกว่าแล้วก็มีพนักงานคนไทยด้วยครับน้องเขาก็น่ารักแนะนำดีเดินมาเล่าว่าอย่าลืมโหลดแอปชื่อว่าเปเก้นะครับเป็นแอปที่เอาไว้ใช้สแกน QR เพราะว่าเวลาเราอ่านภาษาญี่ปุ่นเราอ่านไม่ออกใช่ไหมเราเอาตัวบาร์โค้ดเนี่ยสแกนมันก็จะรู้ว่าสินค้านั้นเป็นอะไรแปลงเป็นภาษาไทยอ่านให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับสะดวกแล้วก็ด้านในเนี่ยมีคูปองให้เราดูด้วยที่นี่ก็มีคูปองส่วนลดอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับไปครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเดินช้อปปิ้งกันต่อ
ไปครับเดินทางกันเรานั่ง Ginza Line นะต่อเดียวไม่ต้องไปต่อขบวนใดๆนะครับขึ้นที่ Ueno ฮิโรโกจิ Station นะครับนั่ง Ginza Line สีส้มไปลงที่สถานี Ginza ครับ
โอเคครับตอนนี้ลงรถไฟเรียบร้อยแล้วนะเราลงเป็นโตเกียวเมโทรอยู่ด้านหลังนะครับยืนอยู่กลางถนน Ginza นะเป็นกิมมิคของเรานะครับเราเลือกมา Ginza ในวันอาทิตย์นะคือว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะปิดถนนแบบนี้ครับตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไปให้สามารถเดินช้อปปิ้งกันได้แบบสะดวกสบายนะครับเป็นกิมมิคนะผมหมุนไปให้ดูด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นถนนช้อปปิ้งยาวไปเลยนะครับก็จะมีห้างแบบ Ginza Six มีห้างต่างๆนานาเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจัดโปรแกรมมาที่ Ginza เนี่ยมาวันอาทิตย์อ่ะสะดวกช้อปปิ้งสบายคนอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่ามันทำให้การท่องเที่ยวสนุกขึ้นนะครับตอนนี้เราวางแผนจะมากินร้านด้านหลังอยู่ที่ชั้น 8 ชื่อร้านว่า Shabusen นะครับแต่ว่าเรามาถึงตอนนี้บ่ายโมงพอดีเลยเข้าใจว่าเป็นมื้ออาหารแหละเดี๋ยวรอไปดูกันว่ามันรอนานขนาดไหนไปครับ
เดินเข้าประตูห้างไม่ต้องรีรอนะครับ กดลิฟต์ไปเลยนะ ลิฟต์อยู่ตรงหน้าประตูนี่แหละ กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 8 กันครับ ร้าน Shabusen นะ รีวิวดีทั้งใน Google แล้วก็ในคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นนะครับ เราไปทานเนี่ยเห็นคนญี่ปุ่นมาทานเยอะอยู่นะ เป็นร้านชาบูชาบูสุกี้ยากินะครับสไตล์แบบพรีเมียมหน่อยแนะนำว่ามาถึงหน้าร้านแล้วเนี่ยไปกดบัตรคิวก่อนนะครับร้านเนี้ยรับบัตรคิวด้วยกระดาษนะร้านเป็นร้านแบบ2ห้องนะครับโต๊ะเยอะอยู่นะแล้วก็มีที่ให้นั่งรอหน้าร้านพอสมควรนะครับผมยื่นถ่ายเมนูจากหน้าร้านให้เพื่อนๆนะครับร้านนี้เขาจะมีให้เลือกเป็นคอร์สก่อนว่าเลือกสุกี้ยากิหรือว่าเลือกชาบูชาบูนะครับแล้วก็จะมีสั่ง à la carte เพิ่มขึ้นมาได้นะครับส่วนใครที่ไม่ทานเนื้อร้านนี้มีเซตเป็นหมูนะครับ
เซตที่เราเลือกคือเซต B นะครับ ส่วนลักษณะหม้อเนี่ยผมนั่งกันกับจ๋านะ ก็จะมีหม้อของผมอยู่1หม้อนะครับ เป็นหม้อแยกกันเนาะแบบนี้ เครื่องเคียงแรกมาเสิร์ฟนะครับ ในเซตจะเลือกเครื่องเคียงได้ของจ๋าเลือกเป็นมะเขือเทศนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เหมือนสลัดมะเขือเทศ ส่วนผมเลือกเครื่องเคียงเป็นอันสุดท้ายนะครับ อันที่ 4 ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับจะมีประเภทที่ 1 คือพอนสึนะทานคู่กับ chili สีส้มๆนี้ ส่วนตรงกลางเนี่ยลักษณะเป็นซอสถั่ว แล้วก็จะมี chili oil นะครับไว้ให้ใส่กับซอสถั่ว ในส่วนของเซตเรามาเสิร์ฟแล้วนะครับ เราเลือกเป็นเซต B นะคำอธิบายของเซต B ก็คือเนื้อที่แบบดีๆเนี่ยส่วน A3 เนี่ยคืออันนี้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอย่างละ 75 กรัมเนี่ยเป็นเนื้อญี่ปุ่น เสิร์ฟมาพร้อมกับผักนะครับ แล้วก็น้ำซุปที่นี่จะเป็นน้ำซุปใสๆนะครับ หน้าตาของเซตที่สั่งมาประมาณนี้ ในส่วนของของหวานในเซตเราเลือกเป็นไอศครีมชาเขียวนะครับ ส่วนของจ๋าเป็นชาเขียวถั่วแดงนะครับ
ส่วนเนื้อวากิวเนี่ยเรามีออเดอร์เพิ่มแยกไปนะครับเนื้อลายแบบสวยเลยนะโดยรวมร้านนี้ผมให้ผ่านนะครับสายชาบูชาบูมาทานได้แต่ว่าเขาไม่ได้มีแบบบุฟเฟ่ต์นะคนไทยน่าจะติดบุฟเฟ่ต์กันส่วนรสชาติความอร่อยเนี่ยผมว่าอร่อยได้ตามมาตรฐานเลยนะครับแต่ผมสั่งเป็นแบบชาบูชาบูเนื้อเป็นแบบน้ำใสๆนะครับอยากลองเป็นสุกี้ยากิบ้างนะครับว่าน้ำดำจะเป็นยังไงนะส่วนตัวแล้วเนี่ยแอบชอบน้ำดำมากกว่าแต่ว่ารอบนี้ลองเป็นน้ำใสนะครับเรียกว่าอร่อยสมกับราคาแต่ว่าไม่ได้อร่อยว้าวมากๆขนาดนั้นนะครับตามรอยมาได้นะอยู่ที่ชั้น8 Shabusen นะครับ
โอเค ตอนนี้ผมทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมาถ่ายอยู่ข้างล่างนะ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาตามรอยนะครับว่าร้าน Shabusen เนี่ยใน Ginza เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมหมุนและอธิบายให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินมาบนถนน Ginza นะครับ ฝั่งตรงข้ามณปัจจุบันนี้เป็นร้านโลเอเว่นะ ส่วนหมุนมาด้านนี้จะเป็นร้านฟินดินะครับ แล้วถ้าหมุนมาด้านนี้เป็น Tiffany & Co นะ ตึกเนี่ยครับจะอยู่กลางสี่แยกคือตึกนี้เลยนะครับ ชื่อตึกกับผมไม่ชัวร์ว่ามันชื่ออะไรนะ เพราะว่าในตึกนี้ก็จะมีร้านต่างๆนานาเนี่ยอยู่ในแต่ละชั้นนะ หน้าตาตึกเป็นแบบนี้ เพื่อนๆเข้าตรงนี้ไปเลยครับประตูตรงนี้พอเข้าไปเสร็จก็จะเจอลิฟต์นะครับกดไปชั้น 8 ได้เลยไปครับเดี๋ยวเดินถ่ายบรรยากาศรอบๆ Ginza ให้ดูเนอะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
พูดถึง Ginza แหล่งช้อปปิ้งนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่ามีร้านอะไรบ้างหรือว่าหลังไมค์มาถามว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนหรอครับร้านนี้อยู่ตรงไหนหรอครับผมขอกล่าวไว้ตรงนี้เลยนะอย่าถามผมเลยมาร้านมันเยอะจริงๆครับผมไม่สามารถบอกได้หมดจริงๆว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนร้านนี้อยู่ตรงไหนนะขออภัยจริงๆนะครับผมขอถ่ายมาให้ดูรวมๆก่อนละกันนะครับฝั่งที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยผมขอเรียกมันว่าฝั่ง Ginza ซิกนะครับบรรยากาศวันอาทิตย์ของ Ginza เนี่ยจะเรียกว่า Ginza หรือ Ginza เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าอันไหนเรียกถูกก็ขอเรียกว่า Ginza ละกันนะครับบรรยากาศวันอาทิตย์ของ Ginza เนี่ยจะพิเศษกว่าวันอื่นๆตามที่บอกไปนะบริเวณถนนเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนแบบเป็นรันเวย์เป็นทางเดินให้เราเดินได้ ง่ายๆเลยนะ นอกจากเดินได้ง่ายๆแล้วมันถ่ายรูปสวยด้วยนะครับ มันเป็นถนนยาวๆคู่กับตึกอะครับสวยดีนะ ช่วงเวลาที่ปิดถนนนะครับก็คือช่วงเวลาเที่ยงจนถึง 17ถึง18 นาฬิกานะครับ 17ถึง18 นาฬิกาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะปิดเวลาประมาณไหน แต่ว่าเอาเป็นว่าหลังเที่ยงเนี่ยก็คือปิดถนนให้เดินแล้วครับ
จริงๆก็คือเดินกันถึงเย็นเลยนะครับ ตอนนี้ข้างนอกอาจจะดูมืดๆหน่อยนะ4โมงครึ่งเองนะครับพระอาทิตย์เนี่ยเริ่มจะตกเร็วแล้วในหน้าหนาว ประมาณสัก5โมงผมว่าก็น่าจะมืดละ เราเดินครึ่งด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปเดินอีกฝั่งหนึ่งเป็นแยกไซโก้นะห้างไซโก้ใช่ไหมครับตรงนี้มีหอนาฬิกาไซโก้อยู่ เดี๋ยวเดินไปดูกันครับว่าแถวนี้มีอะไรเดินต่อไปครับช้อปปิ้งกันต่อย่าน Ginza
ทีนี้เดินฝั่ง Ginza Six เสร็จแล้วก็ขอข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งบ้างละกัน ฝั่งนี้โดยรวมๆแล้วก็ยังเป็นแบรนด์เนมนะครับ เป็น luxury อยู่ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยฝั่ง Ginza Six ที่เราทาน Shabusen มาฝั่ง Uniqlo ฝั่งร้าน GU ฝั่งนู้นนะครับ จะออกแนวแบบวัยรุ่นมากกว่า แฟชั่นกว่า แล้วก็แบบชิคๆกว่านะครับ ฝั่งนี้ช็อปเนี่ยจะดูเป็นแบบแบรนด์เนมผู้ใหญ่หน่อย แต่ว่าก็ยังมีห้างอยู่นะครับ จริงๆก็คือเลือกเดินได้ทั้งสองฝั่งแหละครับ แล้วเราก็ใช้เวลาอยู่ที่ช้อปปิ้ง Ginza เนี่ยกันเต็มวันเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรต่อเลยนะ นั่ง Ginza Line สายสีส้มเนี่ยมาลงที่ Ueno ฮิโรโกจิ และสำหรับมื้อเย็นปิดท้ายวันนี้เราทานง่ายๆนะ ร้านตระกูลยะนะครับ ข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าด้งต่างๆเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็ราคาใช้ได้รสชาติอร่อยนะครับ อยู่แถว Ueno นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูrecap ของวันนี้กัน
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา recap คลิปวันที่ 1 วันที่ 2 กันนะครับว่าทานอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างนะครับเริ่มกันด้วยที่เรื่องของการเดินทางกันก่อนนะการเดินทางประเภทที่ 1 ก็คือเครื่องบินนะครับเป็นวันเดินทางมาของเรานะสายการบินที่เรานั่งในรอบนี้ก็คือ ANA นะครับ รหัส flight บินก็คือ NH806 นะบินช่วงเช้านะครับ7โมงออกจากสุวรรณภูมิแล้วก็มาถึงที่เนี่ยประมาณบ่าย3รอบนี้บินตรงเวลานะครับไม่ได้มี delay นะแล้วก็ ANA เนี่ยก็เป็นสายการบินในเครือ Star Alliance นะครับเหมือนกับการบินไทยแหละส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่นั่งของ ANA เมื่อเทียบกับการบินไทยในฐานะ Full Service เหมือนกันนะ ANA เนี่ยที่นั่งกว้างกว่าวางขายืดเหยียดขาอะไรเนี่ยได้ดีกว่านะครับกว้างกว่าจริงๆอีกอันนึงที่ชอบก็คืออาหารนะครับอาหารที่ ANA เนี่ยก็อร่อยแบบสไตล์ Full Service แหละแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งที่เขามีมากกว่าก็คือตอนที่เราเลือกอาหารถ้าเป็นสายการบินไทยเราบิน TG มาใช่ไหมเราจะรู้เมนูอาหารตอนที่ Air Hostess เนี่ยเข็นรถเข็นมาถึงเราแล้วก็จะถามว่ารับเป็นหมูเป็นเนื้อ chicken or beef หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ANA เนี่ยเขาจะมีเหมือนใบกระดาษมาให้เราดูก่อนว่าเมนูวันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ให้เราเลือกเลยมีหน้าตาเมนูให้ดูก่อนด้วยอันนี้ดีกว่าครับทำให้เราไม่ต้องมาลุ้นนะเพราะว่าเราเคยนั่งการบินไทย flight ที่นั่งท้ายๆลำอ่ะมีบางครั้งข้าวที่เราคิดว่าจะกินนะหมดไปนะครับก็เป็นครั้งแรกของผมกับ ANA ก็ประทับใจนะครับส่วนการเดินทางประเภทที่ 2 นั้นก็คือรถไฟ Keisei Skyliner นั่งจากนาริตะ Airport เนี่ยเข้าเมืองโตเกียวนะครับ Keisei Skyliner เนี่ยก็จะนั่งตรงยาวจากนาริตะมาเลยมาลงที่ Ueno แล้วก็นิปโปริใครพัก2ย่านเนี้ย Skyliner เนี่ยตอบโจทย์นะครับ Skyliner เนี่ยเป็นตัวที่จองที่นั่งทั้งหมดนะครับเราไม่สามารถเอาแต่ตั๋วเข้าไปใน gate แล้วก็ไปนั่งบนรถไฟได้หรือไปซื้อที่นั่งบนรถไฟได้นะครับจะมีการตรวจที่นั่งตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็ผมเนี่ยจองที่นั่ง Keisei Skyliner มาจาก Klook นะครับก็จะได้ QR code มานะแต่ว่า QR code ของ Klook เนี่ยไม่สามารถเอาเข้าประตูได้นะครับต้องเอา QR code เนี่ยไปแลกตั๋วฉบับจริงที่ information เขาก่อนแล้วก็มี trick อย่างหนึ่งว่าให้รีบๆขึ้นหน่อยนะครับหรือว่าถ้ายังไม่ได้รีบขึ้นเนี่ยให้ไปต่อแถวตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพราะว่าที่วางกระเป๋ามีค่อนข้างจำกัดถ้าเกิดขึ้นไปที่หลังเนี่ยที่วางกระเป๋าไม่พอเนี่ยอาจจะต้องลากไป turn หัวไว้บริเวณที่นั่งตัวเองหรือว่าอาจจะต้องเสียบไว้หน้าขาตัวเองนะครับก็อาจจะทำให้เรานั่งไม่ถนัดการเดินทางประเภทที่3นั่นก็คือ metro นะครับ เราใช้ One Day Pass Tokyo Metro เนี่ยที่ซื้อเป็น combo มาจาก Keisei Skyliner ใน Klook นะครับเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็น่าจะมี3ประเภทหลักๆเท่านี้ไปต่อกันที่เรื่องของมื้ออาหารกัน ร้านนี้อยู่ติดกับโรงแรม Hotel APA Ueno Ekimae เลยนะครับเดินไปสักประมาณนาทีเดียวก็ถึงแล้วนะครับอยู่หัวมุมตรงนี้เองร้านนี้เป็นปิ้งย่างต่อแถวรอนานแนะนำว่าจองมาก่อนเลยนะครับเราจองผ่าน Google Map นะมันจะจองได้หลายอย่าง Tabelog ก็ได้ Google Map ก็ได้รอบนี้เราเลือกจองผ่าน Google Map เพราะว่าไม่ได้เสียค่าใช้แพลตฟอร์มนะจองฟรีได้เลยก็แนะนำว่าไม่ควรไปต่อแถวนะครับต่อแถวรอนานแน่นอนจองกันมาก่อนดีกว่าร้านนี้ไม่ได้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเป็นเมนู à la carte นะสแกน QR ที่โต๊ะแล้วก็สั่งได้เลยเนื้อดีนะครับผมกับจ๋าเนี่ยยังแอบคิดอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะแอบแวะไปทานร้านนี้อีกมื้อนึงในทริปนี้นะครับถือว่าเป็นร้านที่ตามรอยได้รอบหน้าถ้าเรากลับมาพักย่าน Ueno เนี่ยร้านนี้ผมกลับมาซ้ำแน่ๆครับส่วนร้านที่2เนี่ยเราตามมาจากในตอตอนะครับชื่อร้านว่า Shabusen ร้าน Shabusen อยู่ในย่าน Ginza เลยนะครับเราไปเที่ยว Ginza มาก็เลยแวะ Shabusen ร้านนี้เนื้อดีอร่อยตามมาตรฐานของเนื้อญี่ปุ่นนะครับเป็นชาบูจะมีให้เลือกเป็นแบบชาบูชาบูน้ำใสๆแล้วก็มีเซตซุกี้ยากินะครับน้ำสีดำเนื้อดีนะครับร้านนี้มีให้เลือกแบบเนื้อธรรมดาหรือว่าเป็นเนื้อ A3 เนื้อ A5 เลยก็มีให้เลือกนะครับพนักงานเนี่ยบริการดีคือมายืนอยู่ตรงหน้าเราเลยแหละแล้วก็คอยบริการเราเรียกได้ว่าอร่อยตามมาตรฐานชาบูญี่ปุ่นเลยนะครับก็แนะนำเพื่อนๆได้แต่ถ้าถามว่ารอบหน้าผมมา Ginza เนี่ยจะมาซ้ำร้านนี้ไหมผมอาจจะขอคิดดูก่อนต่อกันที่เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ Ginza เนี่ยถ้าแนะนำเพื่อนๆได้นะครับผมอยากจะให้จองมาวันอาทิตย์นะเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ย Ginza เขาปิดถนนมันจะเดินสะดวกกว่าไม่ต้องคอยข้ามถนนไปข้ามถนนมาเพราะว่าร้านช้อปปิ้งหรือห้างช้อปปิ้งบนถนน Ginza มันจะอยู่2ฟากถนนเพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้เนี่ยมาวันอาทิตย์เนี่ยข้ามไปข้ามมาช้อปปิ้งสนุกกว่านะครับการถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยผมว่ากลางถนนก็ถ่ายรูปสวยสามารถอยู่ได้ยันเย็นเลยนะครับเขาเริ่มปิดถนนเนี่ยตอนประมาณเที่ยงตรงแล้วก็บริเวณนั้นไม่ต้องห่วงครับช้อปปิ้งเพียบร้านอาหารเพียบแบรนด์เนมเพียบแบรนด์เนมนี่ผมเห็นเยอะมากๆเลยนะครับมีห้างอยู่แถวๆนั้นเยอะด้วยก็แนะนำว่าถ้ามาโตเกียวเนี่ยไปเที่ยว Ginza ได้ขอให้เป็นการแบบจัดทริปมาวันอาทิตย์ก็พอสำหรับ2วันแรกนะครับ Day 1 Day 2ของการเดินทางในทริปโตเกียว basic รอบเนี้ยก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วก็ช่องของผมมีปุ่ม Super Thanks เรียบร้อยแล้วนะใครใคร่ที่จะกดปุ่ม Super Thanks ก็เป็นกำลังใจขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะให้ดีกว่านั้นนะครับช่องของผมเนี่ยมีการปักตะกร้าสินค้าไว้แล้วนะครับแต่ละคลิปเนี่ยก็จะมีตะกร้าสินค้าอยู่ในนี้หากใครดูคลิปแล้วลองกดเลือกดูสินค้า ถ้าเป็นสินค้าที่ไม่ได้ถูกใจเนี่ยก็ไม่เป็นไรข้ามไปได้ แต่ถ้าเป็นสินค้าไหนที่มีแผนจะซื้ออยู่แล้วอะเนอะก็ฝากกดซื้อผ่านลิงก์ของผม ผมก็จะได้เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของ Klook นะครับช่องของผมเป็นพันธมิตรกับทาง Klook นะครับมีรหัสคูปองโปรโมชั่นมาให้เพื่อนๆจองทริปจองสถานที่ท่องเที่ยวจองตั๋ว pass ต่างๆผ่าน Klook ลองใส่โค้ดของผมนะครับเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลด 5-7% กันไป แล้วแต่เงื่อนไขที่ทาง Klook เขาจะประกาศว่าให้หรือไม่ให้หรือว่าเกินโควต้าแล้วหรือยังเหมือนในทริปนี้นะครับผมจองผ่าน Klook มาเกือบทั้งหมดเลยนะครับอะไรที่จองผ่าน Klook ได้เนี่ยผมจองมาก่อนนะมันจะได้สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นรถไฟสถานที่เที่ยวต่างๆเนี่ยจองผ่าน Klook มาสำหรับ Day 1 Day 2เนี่ยก็คงจะชวนพูดคุยประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันในวันเดินทางวันถัดๆไปครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.